ทรงมีความชราทางกายภาพเหมือนคนทั่วไป ลำดับนั้นพระอานนท์ผู้มีอายุได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วลูบคลำทั่วพระกายของพระผู้มีพระภาคอยู่ พลางกล่าวถ้อยคำนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อนี้น่าอัศจรรย์ ข้อนี้ไม่เคยมีมาก่อน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บัดนี้ชวีวันของพระผู้มีพระภาคไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนแต่ก่อน และพระกายก็เหี่ยวย่นหย่อนยาน มีพระองค์ค้อมไปข้างหน้า อินทรีย์ทั้งหลายก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปหมด ทั้งพระจักขุโสตะ คานะชิวหา กายะ อานนท์นั่นต้องเป็นอย่างนั้น คือความชรามีซ่อนอยู่ในความหนุ่ม ความเจ็บไข้มีซ่อนอยู่ในความไม่มีโรค ความตายมีซ่อนอยู่ในชีวิต ชวีวันจึงไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเสียแล้ว และกายก็เหี่ยวย่นหย่อนยานตัวค้อมไปข้างหน้า อินทรีย์ทั้งหลายก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปหมด ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายดังนี้ พระผู้มีพระภาคครั้นตรัสคำนี้แล้วได้ตรัสข้อความนี้อีกว่า โธ่เอ๋ยความแก่อันชั่วช้าเอ๋ย ความแก่อันทำความน่าเกลียดเอ๋ย กายที่น่าพอใจบัดนี้ก็ถูกความแก่ย่ำยีหมดแล้ว แม้ใครจะมีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปี ทุกคนก็ยังมีความตายเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ความตายไม่ยกเว้นให้แก่ใครๆมันย่ำยีหมดทุกคน